ลูกตะโก๋โชว์ฝีมือวันนี้ขอเสนอไอศครีมมะม่วงสุกจ้า ทำง่ายมาก เตรียมมะม่วงสุกไว้ เสร็จแล้วก็ขวานเอาเนื้อในแยกออกมาจ้า เสร็จแล้วไม่รอช้านะจ๊ะ เอาเนื้อที่เราขวานเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซไว้หนึ่งคืน หรือว่าถ้าเกิดรีบทำก็แช่ไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ แล้วก็มาเตรียมใช้นมข้นหวาน แล้วก็ใส่นม carnation หรือว่าจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นรวมกันนะคะ ใส่มะม่วงที่เราแช่ฟรีซไว้ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยนมที่เราผสมไว้นั่นเอง ใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดว่าทำเยอะแยกทำได้นะ เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยก็ตักออกมาใส่บรรจุภัณฑ์ไว้ ใครมีถ้วยก็ตักใส่ถ้วยได้นะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะทำขายก็ใส่แพ็กเกจของตัวเองได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะ เฟิร์นก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซต่อค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ